สวัสดีค่ะพี่น้อง ว่าด้วยความหึงผัวเนาะพี่น้อง ว่าด้วยความหึงผัว ป๊าด ผู้ใดได้เบิ่งข่าวนี้บ่ อันข่าวเมีย ผอ. นำไล่ล่า คิดว่าคุณครูเป็นเมียน้อย ไล่ล่าแบบประเภทว่า ป๊าด ยิ่งกว่าหนังพี่น้องเอ้ย ยิ่งกว่าเบิ่งในหนังอีก โอ้โห ถ้าลาวไปแข่งรถนะ ลาวคือสิชนะเลิศเลยล่ะพี่น้อง โอ้โห เรียกได้ว่าดริฟต์เกินร้อย เบิ่งคลิปแล้วป๊าด คักๆ อยู่พี่น้อง บัดนี้หลังจากที่อันนั้นก็ได้เบิ่งคลิปหว่างตอนฮ้ายกัน โอ้โห สุดยอดมากเลย ก็คือประมาณว่าเมียหลวงควงปืนยืนรอ ค่อนข้างที่จะแบบว่า โอ้โห แข็งแกร่งมากผู้หญิงคนนี้ แต่ข้อยก็มีความรู้สึกว่า ถ้าการมีผัวมันลำบากขนาดนั้น จักว่าสิมีหาสิแตกหยังเนาะพี่น้อง ต้องมาคอยนั่งระแวงนั่งปวดหัวอยู่หมดมื้อหมดเว็นนี่ มันมีความสุขอีหลีติ คือว่าจั่งใด ข้อยว่าก็ว่าเนาะ หั้นเขาไปมีผู้อื่น เจ้าก็ไปมีผู้อื่นได้คือกันบาด เว้าซื่อๆ ดอกว่าพี่น้อง เว้าอีหลี ลางเทื่อการหึงการหวงที่มันเกินมากกว่าเหตุ มันก็บ่ไหว เพราะว่าด้วยงาน ด้วยการ ด้วยอิหยังของเขา มันต้องติดต่อสัมพันธ์กับแม่ญิงแม่ย่าแม่ญิงบ้างอยู่แล้วล่ะ ซึ่งทางครูสาวก็ออกมาเว้าชี้แจงประมาณว่าทางตัวเองนี่บ่ได้เป็นเมียน้อย เพียงแค่ว่ามีเอกสารติดพันต้องคุยกัน ต้องไปเซ็นเอกสารนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง ซึ่งเฮ็ดให้ทางเมียหลวงนี่ก็คงสิคิดว่า แน่ มันทะแม่งทะแม่งก็เลยตามบ่ลดบ่ละบ่เลิกเนาะพี่น้อง อย่างว่านั่นล่ะ ความหึงมันเป็นเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นมาได้ ต่อให้ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นยังไง อธิบายร้อยปาก มันก็สู้บ่ได้ดอก เพราะว่าทางเมียหลวงนี่ก็คงสิคิดว่าแม่นคักๆ บ่ซั้นเขาบ่ทุ่มทุนขนาดนั้นดอก แต่ทางคุณครูก็อาจสิเป็นผู้บริสุทธิ์อีหลี หรือว่าบ่บริสุทธิ์ก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้หลายคนคอมเมนต์ก็ว่า ส่วนมากถ้าเมียหลวงเขาบ่ได้กลิ่นทะแม่งทะแม่ง เขาบ่ลงทุนเฮ็ดขนาดนี้หรอก มันก็น่าคิดเด้เนาะพี่น้อง มันก็น่าคิด หลายมุมหลายแง่มันก็น่าคิด แต่สำหรับของมุมของข้อย ข้อยอยากสิบอกว่าฮักเจ้าของดีกว่า อย่างน้อยชีวิตของเฮาเนี่ยก็มีค่ามากกว่าการเอาไปทิ้ง ถ้าสมมุติว่าเจ้าบึ้นรถขนาดนั้นเจ้าพลาดนะ โอ้โห ถ้ามีเมียน้อยอีหลีนะ ถ้าตา ผอ. นี่มีเมียน้อยอีหลี เมียน้อยนี่ยืนหัวเราะกากๆ เลย ยืนขำเลย ได้เลื่อนขั้นเป็นเมียหลวงเลยล่ะ อีหลีตั๋ว หั้นสิ โอ้โห ทุ่มทุนนำก้นขนาดนี้ก็ไปเฮ็ดงานนำกันซะ ไปนำกันติดมันเป็นปาท่องโก๋เลย เขาไปเฮ็ดงานน่ะก็ไปนั่งเฝ้า อีหลีตั่ว บ่ซั้นมันเอาบ่อยู่เด้ หรือบ่ก็ต้องหันกลับมาฮักเจ้าของ มาดูแลเจ้าของ มาเฮ็ดให้เจ้าของงาม แต่ถ้าเขายังบ่สนใจก็ต้องเอาความสุขของเจ้าของเป็นใหญ่ บ่สมควรที่จะต้องไปวิ่งนำก้นผู้ใด เอาแต่เงินมันไว้ก็พอแล้วล่ะ หันเว้าจั่งซี้ก็สิว่า อุ้ย ปากขึ้นก็เงิน ปากขึ้นก็เงิน อย่าลืมว่าตื่นเช้ามาต้องใช้เงินเด้ บางคนนี่มีผัว ผัวหาเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นสาวจนว่าเฒ่า บางคนว่า อี เฒ่าแล้วสิไปยึดติดมันเฮ็ดหยัง ไปนำก้นเมียนอกเมียน้อยเฮ็ดหยัง มันบ่ได้เด้ เพราะว่าลางคนเนี่ย ช่องทางที่มีเงิน เพราะว่าส่วนมากหลายๆ คนเนี่ย คือว่ามีผัวแล้ว ส่วนมากผัวสิอยู่เฮือนมาให้เป็นแม่บ้าน ให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ก็สิบ่ได้เฮ็ดเวียก บ่ได้เฮ็ดงาน เงินทองกำแก้วก็ได้มาจากเงินเดือนของสามี มันก็ต้องนำตามนำจิกนำกัดอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าถ้าเงินทองกำแก้วอยู่นำเฮาแล้ว ก็บ่ต้องไปนำก้นมันดอก ผู้ชายปล่อยมันไปซะ ปล่อยมันไปมีความสุขของมันเถอะ เฮาก็ไปมีความสุขของเฮา เข้าสปา มาสก์หน้า เสริมสวย เมคอัพ หรือบ่ถ้าวันเหงาๆ ก็พู้นแหล้ว ฟินแลนด์คลับเนาะพี่น้อง โปรโมทซอยเพิ่นแหน่ เพิ่นกำลังเปิดโฮสต์อันใหม่อยู่ภาคอีสานพู้นล่ะ ไปพู้นล่ะ ผู้หม่องเจริญหูเจริญตา บอกผัวเฒ่าเอ้ย เจ้าก็มัก ข้อยก็มักคือกัน ปะเฮาซั้น เจ้าไปบาร์แม่ญิง ข้อยไปบาร์พ่อชายเด้อ บัดนี้กลับออกมามื้ออื่นเช้าจั่งมาเว้ากัน มื้อนี้ไปมีความสุขก่อน ว่ามันปานพู้น มันสินำก้นเฮาบ่ เว้าอีหลีเถอะ มันแล่นนำก้นเฮาตั้งแต่เฮาสตาร์ทรถพู้นล่ะ สิไปนำก้น ไปนำจี้ ไปนำกัดมันปานนั้นก็บ่ไหวเด้อพี่น้อง ข้อยเห็นแล้วข้อยก็คิดเป็นห่วงลาว ห่ารถปิ้นตีลังกาไปนั่นเฮ็ดจั่งใดเอา เมียหลวงยืนหนึ่งอยู่ก็จริง แต่ว่ายืนแบบนั้นก็บ่ไหวเด้ และอีกอย่างหนึ่งเวลาสิเฮ็ดแบบนั้น มันก็สมควรสิต้องมีหลักฐานอย่างแน่นหนาแหละเนาะ โอ้โห ไม่ไหวนะแบบนี้ ได้ยินข่าวว่าได้ไปออกโหนกระแส แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ไปเบิ่ง ข้อยก็เบิ่งแต่คลิปที่ว่าไล่ล่านู่นนี่นั่นน่ะ โอ้โห ยิ่งกว่าในหนัง ข้อยก็บ่เห็นด้วยดอกในพฤติการ ในพฤติกรรมที่เฮ็ดที่กระทำ ต่อให้โมโหสุดฤทธิ์สุดเดช ก็คิดฮอดคนอยู่ข้างหลังนำแหน่ หั้นผัวนี่มันป๋าบ่ได้ก็บ่ต้องไปวุ่นวายอิหยังมันมากขนาดนั้นดอก เพราะว่าบางคนเนาะ แฮ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ บางทีผู้เป็นเมียเนี่ยน่ะ ต้องจัดการอารมณ์ของตัวเอง หนึ่ง เลิกรา สอง บ่ใส่ใจ สาม เอาความสุขของเจ้าของ เขาไปมีความสุข เฮาไปมีความสุข สิไปมีความสุขกับอิหยังก็แล้วแต่ บางคนบอกว่า เฮ้ย เขาชั่ว เฮาบ่จำเป็นต้องชั่ว แม่น เฮาบ่จำเป็นต้องชั่ว แต่เฮาก็ไปมีความสุขของเฮา อย่างเช่น ไปนวดผ่อนคลาย ไปนวดหน้า ไปเฮ็ดหน้า ไปเสริมสวย ไปเล่นกับหมู่ ไปตีวงไพ่ ไปเข้าไฮโลก็ว่ากันไป แล้วแต่จิตใจที่มัก มันมีหน้าที่หาเงินก็ให้มันหาเงินไปติล่ะ มันอยากได้สองได้สาม เฮาก็เอิ้นเอาเงินมันเพิ่มขึ้น ให้มันหาให้เฮาหัวฟูนั่นล่ะพี่น้อง เว้าก็เว้า ความสุขมันบ่ได้มีแค่อย่างเดียวเนาะ ข้อยมีความรู้สึกว่าแก่เฒ่ามาแล้วก็แล้วแต่ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันห้ามไม่ได้ เพราะว่าเห็นหลายคู่หลายเคสแล้ว บางคนก็แบบว่าบ่ได้ต้องการที่จะเลิกกับผัว แค่ต้องการจัดการกับเมียน้อยที่มายุ่งกับผัว แต่อย่าลืมว่าก่อนที่เขาสิเป็นเมียน้อยได้ ผัวเจ้าต้องเล่นกับเขาก่อน เขาถึงเป็นเมียน้อยได้ ถ้าผัวเจ้าบ่เล่นกับเขา มันก็บ่มีสิทธิ์ เรื่องพวกเนี้ย ตบมือข้างเดียวมันบ่ดังดอก เว้าอีหลี ถ้าสมมุติจะจัดการก็จัดการที่ผัวของเจ้าของซะ อย่าไปจัดการที่แม่ญิงเลย เพราะว่าบางทีแม่ญิงก็อย่างว่านั่นแหละ บางคนก็ฮู้ บางคนก็บ่ฮู้ ก็แล้วแต่เคส แล้วแต่ความเป็นไปเป็นมา แต่บางครั้ง ถ้าสิ่งพวกนี้มันห้ามบ่ได้ เฮาก็ต้องมาจัดการที่อารมณ์ของตัวเอง จัดการที่ว่าตัวเองเนี่ยจะเลือกแบบไหน จะเลือกอยู่แบบเป็นโสด หรือว่าจะเลือกอยู่แบบเนี้ย ก็ต้องคิดเอาเองเนาะพี่น้อง เพราะว่าสังคมซุมื้อนี้อย่างเฮาเห็นผัวผัวเมียเมียนี่มันเยอะแยะจนน่าปวดหัว จนน่าเวียนหัว อันใดเฮามีความสุขเฮาก็เฮ็ดไปโลด บ่ต้องงึด บ่ต้องหยังมันละ ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ เอาความสุขของเจ้าของเป็นใหญ่ ถ้าคิดว่าการไปจัดการเมียน้อยแล้วตัวเองมีความสุขก็เอาว่ากันไป แต่ถ้าบ่มีความสุขก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ด เผลอๆ เจ้าของต้องมาเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอีก ถามว่ามันคุ้มค่าบ่ ข้อยว่ามันบ่คุ้มค่าแล้ว